ก็เดินหาจุดซุ่มกันดีกว่านะฮะ เข้ามาวันนี้ก็ รู้สึกว่าป่าเงียบๆนะครับ จุดซุ่มก็ หาเป็นก็เดินซุ่มเรื่อยๆนะครับ เดินซุ่มไปหาไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้จะไม่อยู่กับที่นะครับผม ก็ จุดนี้ก็คือจุดเดิมนะครับ จุดเดิมที่เคยส่องไปนะฮะ ยอดกฐินนะ จะมาจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับ <laughs> ที่เคยได้บ่อยๆนะฮะ ก็มาเหมือนกับว่า ย่ามใจนะ <laughs> ย่ามใจนะครับผม <coughs> โอเคครับ อันนี้ก็มากับหัวระเบิดนะฮะเข้าป่ามากับหัวระเบิดหัว ลูกฮาเดสเรานี่แหละ ฮาเดสเมืองไทยนะครับผม สิบหกเกรนนะครับ ถ้าเป็นฮาเดสของ เจ เอส บี ฮาเดสก็ จะเป็น สิบห้าจุดแปดสาม นะครับแต่ของผม ของเมืองไทย สิบหกเกรนนะครับ สิบหกเป๊ะๆนะฮะ สำหรับตัวนี้นะ ใครที่ไม่เคยใช้งานนะครับสำหรับตัว เอส เค ลูกตอกตัวนี้นะฮะ ก็เปิดใจใช้งานได้นะครับ ท่านสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์นะผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ทุกๆคลิปที่ผมทำนะครับ โอเคครับเดี๋ยว วันนี้เรา น่าจะ ไม่ซุ่มเป็นที่นะซุ่มน่าจะนั่งตรงนี้ก่อน สักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็ เดินหาที่ซุ่มอีก นะฮะ เดี๋ยว ดูกันว่า จะไปซุ่มตรงไหนบ้างนะครับติดตามรับชมนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป ซุ่มกันดีกว่าว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าไปครับไปไปไป เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินหาจุดซุ่มนะฮะ เดินลัดเลาะไป ป่านี้นะฮะ นู้นนะครับพุ่มนู้นนะ มองตาเปล่า มองเห็นตัวนะครับ เดี๋ยววัดระยะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นระยะไหนนะฮะ มองเห็นตัวนะครับตอนนี้ แต่ว่า ในกล้องอาจจะซูมไม่เห็นนะครับ มันไกลนะ ก็ น่าเสียดายนะครับ ถ่านหมดนะฮะ <laughs> แบตหมดนะครับผม แบตแบตเตอรี่หมดนะฮะ เออว่าจะวัดให้ดูนะฮะ ตรงนู้นนะ มีมา แต่ แบตเตอรี่หมดนะครับ ลืมเช็คนะฮะ ว่าก่อนออกมาลืมเช็คนะครับ ระยะ ที่ส่องไปนะ ที่จะส่องนะ ก็นู่นเลยนะครับ ระยะ สี่สิบแปด เมตรนะครับ ที่เคยวัดได้นะ <laughs> แต่ว่ารอบนี้วัดให้ไม่ดู <laughs> ไม่ได้นะฮะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปส่องดีกว่า ตอนนี้ก็ มองเห็นนะฮะ มองเห็นอยู่ มองเห็นตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปส่องดีกว่านะครับ ไปครับไป สี่สิบแปด เมตรนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ก็เดินมาดูเก็บตัวเก็บแต้ม เดินอ้อมมานะฮะนู่นนะ ที่ส่องมาก็ส่องมาจาก พุ่มนู้นนะฮะ เดินข้ามมานะครับ เดินข้ามฝั่งมานะฮะ ระยะก็สี่สิบแปดเมตรนะฮะที่ส่องมา พอดี แบตเตอรี่หมดนะครับตัว วัดระยะนะฮะเครื่องวัดระยะแบตเตอรี่หมดก็เลย ว่าจะเอามาส่องให้ดูนะครับ ก็เลยไม่รู้เลยว่า ก็เลย ไม่รู้เลยว่าส่องมาเท่าไหร่นะแต่ผมส่อง ประจำนะครับตรงนี้นะ ก็สี่สิบแปดเมตรนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับ เก็บตัวเก็บแต้มแล้วกลับไปที่เดิมนะฮะ นู่นนะฮะนู่น ตรงนู้นนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว เรากลับไปที่เดิมดีกว่านะฮะเพราะว่า ฐานป้อม เราอยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเคครับ กลับไปที่เดิมดีกว่าครับไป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  เรียบร้อยนะฮะ ค้างบนต้นไม้นะครับไม่ร่วงเลยนะฮะ ต้องหาวิธีนะครับ หาวิธีเอาตัวนะครับ ระยะที่ส่องไปก็ สี่สิบแปดเมตรนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับผม ต้องหาวิธีเอาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ จะให้ดูนะครับว่า เมื่อกี้ ส่องไปจากตรงนี้นะฮะ พุ่มนู้นนะครับ เมื่อกี้ส่องนะ ตรงยอดตรงนะฮะ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ร่วงนะฮะยังตีปีกปีกพับพับพับอยู่นะน่าจะโดนไม่เต็มนะน่าจะโดนช่วงปีกนะ ระยะมันก็ค่อนข้างไกลนะครับ สี่สิบกว่าเมตรนะฮะ ที่เคยวัดไว้ก็สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเมตรนะครับตรงนี้นะ ไม่ถึงห้าสิบเมตรดีเท่าไหร่นะ จากตรงนี้ไปนะครับ นู้นเลยครับ ข้างตึกร้างเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องอ้อมกลับไป อ้อมไปเก็บตัวนะฮะ อ้อมไปเก็บตัวนู่นนะฮะอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนไปเก็บตัวนู่นนะ เพราะว่ามันต้องเดินอ้อมไปไกลนะ ไปตรงๆนี้ไม่ได้นะครับต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นนะฮะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยว สายแข็งไปเก็บตัวเก็บแต้มแล้วก็กลับมาจุดซุ่มเหมือนเดิมดีกว่านะครับ ไปครับไปไป ครับผม ก็ กลับมาฐานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คลิปนี้ก็น่าจะ ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ไปเก็บตัวมาซะเหนื่อยเลยนะครับไปอ้อมไกลนะฮะ อ้อมไกลเลยนะครับเมื่อกี้นะ <laughs> ก็วันนี้ก็เข้าป่ามากับ ฮาเดสนะครับฮาเดสตัวนี้นะ ตัวหัวระเบิดนะครับฮาเดสนะฮะ นี่นะฮะฮาเดส เมืองไทยนะครับ ฮาเดสเมืองไทยนะฮะ ของ เอส เค นะครับผม ก็ วันนี้ก็ถือว่าได้เรื่องนะครับ หัวระเบิดนะ ระเบิดตัวนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยใช้งานก็ เปิดใจ ลองใช้ดู ไม่เสียหายนะฮะ ว่าตัวฮาเดสตัวนี้ ใช้งานดีไม่ดียังไงนะฮะ ก็มีหลายๆท่านที่ ได้เอาไปแล้วก็เอาไปลองแล้วก็ติดใจนะครับกลับมา เยอะเหมือนกันนะฮะ ค่อนข้าง ใครที่เคยใช้งานตัวนี้ กลับมา สั่งเพิ่มเกือบทุกคนนะฮะ ตัวนี้นะ ก็ น่าจะชอบเหมือนเหมือนสายแข็งชอบนะครับ การล่ากับตัวฮาเดสตัวนี้นะ ฮาเดสเมืองไทยนะครับผม <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ถือว่าได้เรื่องนะฮะ ได้ตัวได้แต้มมาเก็บแต้มมาได้สามแต้มนะฮะได้สามตัวนะฮะ โอ้นะแต้มเรา ได้มาสามแต้มนะครับวันนี้ไอเทมเราก็อยู่นู่นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะ ได้ประมาณนี้นะฮะน่าจะ พอแค่นี้นะครับผม ก็ พอได้อยู่ได้กินนะฮะพอได้ทำกับข้าวกับแกล้มนะฮะ เข้ามาทีไรก็ มีติดไม้ติดมือทุกครั้งนะครับผมก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าจะมาล่า หรือว่าจะมาส่อง มาซุ่ม กับตัวไหนก็ติดตามรับชมกันนะฮะ ก็ป่าก็ค่อนข้างเขียวนะครับณตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า จะมากับจะมากับตัวไหนกับมาสายแข็งจะมากับตัวไหนนะฮะ ก็ติดตามรับชม ใครที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด ซับสไครบ์ นะฮะ ไว้เพื่อ ให้คลิปแจ้งเตือนเวลา สายแข็งลงคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ